อืม ร่างกาย
เดี๋ยวพี่โดอ่ะถือ
อืม อืม
ดีไหมชอบไหม
นะครับ
นี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวที่วันนี้ไปหามาได้หลังจากเสร็จเดี๋ยวเราจะประดับ อันนี้ผมซื้อมีอันนี้มา1 2 3 4 8 อัน 8 อันอันเล็กแล้วเดี๋ยวจะมีอันใหญ่อันใหญ่เขายังไม่มาส่งเดี๋ยวอันใหญ่จะไปยอดเสาตรงนู้นฮะจะสว่าง นี่
หลับไป
ฟืบ
ไม่หลับไม่หลับ
นี่ครับ เดี๋ยวเราก็หาที่ปัก
คือถ้าคนเยอะอย่างนี้นะไม่หลับแต่ว่าเราคนไป
นี่ นี่ได้แล้วเห็นไหมฮะ
คน
นี่ตรงนี้เขารับแสงอาทิตย์
ได้ยินไหมเนี่ย ดูหน้าที่หลับ
โด มานี่โดมาถือ
คนเยอะก็คือ
โดมาถือ โดถือสิ โดมาเป็นพรีเซนเตอร์ที่ช่องโดโดจะได้ขายเสื้อได้ นี่โดเอามือปิดตรงนี้มือปิด
มือปิดเอามือปิด
นี่ประวัติ
ฮะ
นี่ครับ
บ้า
นี่อันนี้
บ้า
เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ครับแล้วก็เปิดออกมาเราเปิดสวิตช์ก่อน
ฮะ ตัวเล็ก
เปิดสวิตช์ก่อนที่มันติดเพราะว่าผมเอามือบังนี่ไว้เอามือบังติด
บัง
ในตอนกลางวันเขาก็จะชาร์จ
ไปครับ
พอตอนกลางคืนไฟดับก
ไฟดับ
็จะ เราถือไว้นะ นี่ครับนี่ ไฟจะมีสองสีฮะสีขาวกับสีเหลือง เอ้ย ตรงนี้มา
ไปวัดห้วย
ไม่แพงฮะ2 อัน85 บาท2 อันเนี่ย85 บาท2 อัน85 บาทครับ นี่แล้วก็หาที่ปัก
ลาก มันใช้ลากได้
พอกลางคืนก็จะสวยงามครับ
อืม ลากได้
เดี๋ยวพี่โดอ่ะถือ
อืม อืม
ดีไหมชอบไหม
นะครับ
ก็เสร็จเบื้องต้นแล้วครับวันนี้เอาเท่านี้ก่อนครับ แล้วก็เจ้าโคมต่างๆที่เราเอามา8 อันนี่ฮะก็มาตั้งตามนี้เลยครับ นี่ครับ1 อันนี่ครับ นี่อันที่2อยู่ตรงนี้ อันที่2โอ้นี่ไม่สวยเอาหนีไป อันที่2นะครับ นั้นเมื่อกี้เนี่ยย้ายน้ำพุ ย้ายตรงนี้ไปแล้วเดี๋ยวซื้อน้ำพุมาติดตรงนั้น ให้มันมีเป็นน้ำพุ นะครับนี่ครับ ตรงนี้ค่อยโล่งขึ้น แล้วก็นี่ครับ2 อันอันที่3 4 5อยู่นี่อันที่3 นี่อันที่4อยู่นี่ครับ แล้วอันที่5อยู่นู่น นี่เดี๋ยวรอโคมใหญ่อันนึงเนี่ยไปไว้บนยอดด้วน ยอดต้นปาล์มด้วนตรงนั้น จะได้เป็นเสาไฟ ไม่รู้สั่งไป ไม่เห็นของจริงฮะว่า มันจะสวยงามแค่ไหน ตรงนี้เป็นภูด่าง นี่เป็นที่ตากผ้าของครูตั๊กฮะเลื่อนไปเลื่อนมา นี่อีก2อันอยู่นี่ครับ เดี๋ยวกลางคืน คลิปต่อไปค่อยดูความสวยงามนะฮะว่าพอกลางคืนแล้วมันไฟมันจะติดสวยงามไหมนะครับ นี่ครับ นี่ ตรงนี้ก็ จาก ฝาแท้ง ในนี้แท้งเก็บน้ำนะฮะมันลึกลงไปใต้ดินอีก ท่วมหัวคนนะฮะ เมื่อก่อนเพื่อนๆจำได้ไหมครับผมย่างปลาดุกอยู่ตรงนี้นั่งย่างปลาดุกอยู่ตรงนี้ ถ้าเพื่อนๆไปดูคลิปที่ผมปลาดุกย่างนะฮะนั่งย่างปลาดุกนี้แล้วตรงนี้ที่ทำขนมจีนกินกันอยู่ตรงนี้ฮะ แล้วก็เอาโต๊ะมาตั้ง แล้วก็ย่างเนื้อย่างอะไรเนี่ยเดี๋ยวต่อไปก็มากลายมันก็จะบรรยากาศ มาทำกับข้าวตรงนี้ นี่นั่งกินในสวนนะฮะบรรยากาศ ยังไม่จบครับเดี๋ยวครูตั๊กคงจะหาเรื่องไปซื้ออะไรต่ออะไรมาอีก นะครับดู ต้นแก้วซุ้มต้นแก้วต้นแก้วออกดอกเยอะเลย มีผึ้งมีแมลงมาดูดน้ำหวาน ครับ มาทดลอง โคมไฟตรงโคนต้น ขนุนติดแล้วพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วครับนี่แล้วก็สวนบนแท้งน้ำก็ติดแล้ว2ดวงครับ2อันนี่ อันที่อยู่ในกระถางพุทธรักษาอยู่ในน้ำ1อัน1อันมี2อันยังไม่ติดฮะ ทดสอบกัน แสงใกล้จะหมดแล้วครับแล้วก็นี่ครับ โคนต้นไผ่ก็ติดขึ้นมาอีกแล้วครับอีก1ดวง โคนต้นขนุนกับโคนต้นไผ่ครับ ก็ เป็นไอเดียนะครับเพื่อนๆครับ ยามว่างที่ หยุดอยู่กับบ้าน เก็บตัว ต่อสู้กับ โรคโควิดนะครับ จาก คือไม่ต้องไปคิดว่าที่ทางเราไม่สวยไม่งามนะครับ ตกแต่งไปเลยครับ เห็นต้นไม้เขียวๆ ไม่มีความรู้อะไรก็ตกแต่งไปตามชอบครับ เดี๋ยวก็สวยเองครับ แล้ว2อันนี้ครับ อยู่ที่กระถาง ด้านหน้าบ้านนะครับ2อันนี้ติดแล้วครับนี่ รออีก2อันนี้ฮะยังไม่ติด2อันนี้ว่างไง สงสัยจะอยู่กลางแจ้งกว่าเพื่อนฮะ โล่งแจ้งกว่าเพื่อนก็เลยยังไม่ติด เพื่อนๆเขาติดกันหมดแล้วนะ นี่ครับ ที่เข้าแถวกันอยู่3อันนี้ติดอันหน้าติดอีก2อันนู้นยังไม่ติดครับ ติดแล้วครับ อันนี้ติดแล้ว ตามมาแล้วครับ นี่ อันสุดท้าย อันหลังนู้น จะติดไม่ติด จะติดไม่ติด เรารอเธออยู่ ให้ชื่นชมบรรยากาศครับ สวนยามค่ำคืน พระอาทิตย์ตกดิน ยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวจะมีการตกแต่ง ซีรีส์ทำสวนหน้าบ้านกันไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ ก็ เป็นไอเดียนะครับเพื่อนๆครับ เผื่อว่า ถ้าอยู่บ้านมีที่จะเล็กจะใหญ่จะอะไรยังไงอย่างของผมในตรงเนี้ย เมื่อก่อนผม ถ้าเพื่อนๆดูคลิปผมนั่งย่าง ปลาดุกอยู่นะฮะ ไม่มีอะไรเลย เป็นโล่งๆ เป็น ฝาแท้งน้ำนะฮะ แท้งน้ำของ ที่ใช้กันที่เนี่ยฮะ ก็เลยมา จัดสวน นะครับ ไปเดินดูสวนที่ ขับรถไปแถวตลาดพระเงินนะฮะ เพื่อนๆดู ซีรีส์แรกๆของ จัดสวนหน้าบ้าน เพื่อนๆก็คงจะ เห็นว่าผมไปซื้อไปเดินดูที่ไหนนะครับ แต่แล้วก็มาตกแต่ง ไม่มีความรู้อะไรก็ หาต้นไม้มาปลูกนะฮะ ก็มีความสุขนะครับ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เพื่อนบ้านก็ได้ อานิสงส์ ได้ความสวยสดงดงามสดชื่นครับ ติดครบถ้วนเป็นที่เรียบร้อยครับ อันสุดท้ายนั่นกว่าจะติดก็ มืดจริงๆเลยครับ ถึงจะยอมติดนู่นแถวอันหลังสุด นะครับ ถือเป็นการทดสอบเลยครับ เสร็จพอครบค่ำ ไฟติด แต่ฝนตกครับ ฝนตกลงมา มาดูนะครับ โคมไฟของเราติดอยู่โน่น นะครับ ทดสอบโคมไฟไปในตัวครับว่ากันน้ำด้วยหรือเปล่า ดวงไฟไหมครับ3ดวง